ผมสีดอกเล่าเหลือจ้างลำเก่าไหวกเกเษียนบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลาเงินเดือนลักพันจนปัดจุบันหกหมื่นกว่าสอนสิ่งไห้งูการศึกษาหลังจบปริญญาจาบ จันยาบันขยันฝึกฝนวิชาการ mm hmm. เป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้าน mm hmm. เอาการเอางานบอติดรู mm hmm. สิ้นเดือนกัญยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครูอยู่บ้านซืือๆ mm hmm. ได้บ,บ่บ mm ู hmm. น้อชีวิตครูไว้กะสิ ที่เชิญอ,อาจารย์แคนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดีว่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูลุ่นหลายคลามวางช็อกเสียทีภูมิใจลีที่มาเป็น